สวัสดีค่ะ ยุภาภูหมั่นเพียรนะคะ ตำแหน่งครูกศนตำบล สังกัดกศนอำเภอเมืองอำนาจเจริญค่ะ ด้วยที่เรานะคะก็เคยเป็นเด็กเยาวชนมาก่อนนะคะ และก็ได้อยู่ในชุมชน ซึ่งแน่นอนนะคะในชุมชนก็จะมีปัญหา และเราก็มาจากครอบครัวที่ยากจนนะคะ และก็ให้เราได้มาอยู่อยู่ในสังคมนี้ก็ด้วยการศึกษา เราก็เลยได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา และเราก็อยากจะหยิบยื่นโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนนะคะ ที่ขาดโอกาสเราก็จะให้เด็กกลุ่มนี้นะคะ ได้เท่าเทียมกันนะคะ ก็ด้วยการศึกษา การเข้าถึงตัวเด็กในนอกระบบนะคะ อันดับแรกเราต้องเข้าใจนะคะหนึ่งเราจะต้องเข้าใจปัญหาแล้วก็เข้าถึง ซึ่งเราจะต้องไปทำความรู้จักทำความเข้าใจให้เขาเชื่อมั่นว่าเราจะพัฒนาเขาให้สู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ ที่ผ่านมานะคะได้สำรวจนะคะนักศึกษานะคะสำรวจจากกลุ่มนักศึกษาของกศนในตำบลที่เรารับผิดชอบก่อน ด้วยที่บางคนนะคะอาจจะเรียนในระดับม.ต้น แต่ไม่ต่อระดับม.ปลาย เราก็ต้องทราบถึงความต้องการของเขาว่าต้องการที่จะศึกษาต่อหรือว่าจะต้องเอ่อต้องการที่จะเรียนอาชีพนะคะ เราก็ไปสำรวจและก็มอบให้กับกศศต่อไปค่ะค่ะจากที่เข้าร่วมโครงการนะคะ เราได้เรียนรู้นะคะถึงความตั้งใจนะคะของทีมงานที่จะพัฒนาเด็กที่อยู่ในนอกระบบการศึกษานะคะ เพื่อให้เขามีอนาคตที่ดีต่อไป มีอาชีพเพื่อเลี้ยงดูตัวเองในอนาคตค่ะ ค่ะอยากจะฝากถึงเด็กที่อยู่ในที่อยู่นอกระบบการศึกษานะคะ อยากจะให้เรานะคะตั้งใจและก็อยากให้เราเชื่อมั่นว่าเราจะพัฒนาตนเองให้อยู่ในสังคมนี้ และก็อยากจะฝากถึงผู้ปกครอง อยากให้ความร่วมมือ และก็เอาใจใส่บุตรหลานของท่านให้เข้าร่วมโครงการดีๆ ที่ทั้งภาครัฐและเอกชนมอบให้ค่ะ รู้สึกประทับใจที่ทีมงานมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเด็กนอกระบบเพื่อให้เขานะคะไปสู่ฝั่งฝันและก็มีอาชีพในอนาคต ขอขอบคุณทางโครงการนะคะที่ให้โอกาสคุณครูกศนตำบลนะคะ ได้มีส่วนร่วมในโครงการดีๆ เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนที่อยู่นอกระบบการศึกษา ได้มีงานทำและมีอาชีพที่ดีในอนาคตค่ะ